ดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับผมท็อปรถมือ 2 อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมพามาชมนะครับ Toyota Altis นะครับ ไมล์โคตรน้อยผมบอกเลยคันนี้ 1.6 รุ่น G ปี 2019 นะครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ แต่คันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 25,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ปกตินะรถหน่วยงานปลดระวางนะ อย่างน้อยนะคือไมล์ปีนี้นะไมล์แสนบวกๆแล้วนะ คันนี้ไมล์แค่ 25,000 โลเท่านั้นนะครับ ราคาเพียงแค่ 519,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่แค่ 9,500 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดได้เต็มนะสำหรับโคราติดนะยอดจัดทุ่มๆนะครับ ใครเครดิตดีใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับ แถมรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ สามารถซ่อมศูนย์เข้าศูนย์ได้เลยนะ ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยสำหรับโตโยต้านะ ศูนย์มีบริการทั่วประเทศเลยนะ หาง่ายนะครับ ค่า maintenance ก็ถูกนะสำหรับอัลติสเป็นรถที่ใช้งานถึกทนนะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ขี่ทางไกลสบายๆ ได้เป็นช่วงล่าง แบบใหม่แล้วนะ เป็นตัวโฉม All New นะคันนี้สำหรับใครกำลังมองหาอัลติสไว้ใช้งานนะครับ ลองดูคันนี้ก่อนนะครับ บอกได้เลยว่าเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ เราทำการแค่ล้างน้ำเปล่านะครับ แต่บอกได้เลยว่าคันนี้สภาพสวยนะ ผมเพิ่งขี่มาที่บริษัทเองเลยนะคันนี้สวยมากๆนะครับ ไฟด้านหน้าคันนี้จะได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ นี่ ด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมไฟ daytime เป็นเม็ดๆแบบนี้แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะหล่อๆแบบนี้นะครับ ได้เป็นสีบรอนซ์นะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ 8002 นะครับ เหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนนะครับ รอยลักยิ้มไม่มีนะครับ รับประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับ ว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือกอไม้นะครับ เล่มเราไม่ชำรุดสูญหายแน่นอน เรามีเล่มทุกคันนะครับ ซื้อสดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มาดูที่ด้านล้อแม็กกันต่อนะครับ ล้อแม็กคันนี้ล้อแม็กอลลอยสเปคเดิมโรงงานนะครับ จะเป็นแม็กขอบ 16 นะครับนี่ เป็นแม็กขอบ 16 ยางเนี่ยผมดูปีให้นะครับ ยางคันนี้น่าจะเป็นยางปีเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะ คันนี้จะเป็นยางปี 2021 นะครับ ยางปีใหม่ ๆ เลยนะครับ คุ้มๆนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆนะครับ นี่ ดอกยงดอกยางสภาพดีนะครับ เดี๋ยวเราดูแลให้หมดทุกจุดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ สภาพเหลี่ยมคมตัวรถนะครับ ซุ้มล้อ ซุ้มโช้คด้านในโช้คบอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บนะครับ สภาพสวยนะครับ ดูได้เลยนะ คันนี้แทบไม่ต้องเก็บสีไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะ เราทำการแค่ล้างน้ำเปล่าเฉยๆนะครับ แล้วก็มาถ่ายรีวิวให้พี่ๆดู เพิ่งเข้ามาบริษัทมาเมื่อวานนี้สำหรับเจ้าออติสคันนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าแล้วมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันด้วยนะครับ กระจกเดิมๆแท้จากโตโยต้าทุกบานนะครับ แท้จากโรงงานเลยนะครับ ไม่มีการเปลี่ยนกระจกมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ กระจกเดิมๆนะครับ ด้านบนหลังคานะสภาพดีสวยๆกิ๊บๆแบบนี้ไมล์โคตรน้อยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในนะครับ นี่ภายในคันนี้นะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะ ผสมสีเทาดำแบบนี้นะครับ เดินด้วยด้ายสีขาวนะครับ เบาะสภาพดีนะ ไม่มีช้ำเลยนะครับ แต่พามาดูภายในกันนะครับ ได้เป็นเบาะหนังแล้วนะ พวงมาลัยนะครับ เป็น multifunction นะ บอกเลยว่าอัลติสเนี่ยตรงนี้จะชอบลอกนะพวงมาลัยเป็น soft touch ส่วนมากจะชอบลอกนะแต่รถเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวเราแก้ไขให้ตรงนี้นะครับรับประกันไมล์แท้นะครับ 25,000 โลไม่มีการกอไมล์แน่นอนนะครับลงในระบุสัญญาซื้อขายให้ชัดเจนนะถ้าพี่ๆตรวจสอบสามารถเข้าศูนย์ได้นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะหรือว่าเข้าศูนย์ service ไปเช็คประวัติการกอไมล์ได้ตามปกติเลยนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นะ นี่แถมน้ำมันให้ไปด้วยนะครับคุ้มๆเลยเดี๋ยวผมเติมให้เต็มถังไปเลยนะใครสนใจคันนี้นะผมจัดให้นะ แอร์ได้เป็นแบบ auto แล้วเรียบร้อยสามารถปรับ auto หรือว่าปรับอุณหภูมิเองได้ตามอิสระเลยนะครับหรือว่ากดเป็น auto ได้นะครับนี่หรือว่าจะปรับเองก็ได้นะครับ ด้านเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับกุญแจนะครับมีกุญแจสำรองให้นะกุญแจนี่นะเป็นแบบ keyless แบบนี้นะครับนี่สวยๆนะครับกุญแจ keyless แล้วนะครับนี่ให้ดูได้เลยนะเป็นรถยนต์เข้าใหม่นะครับรอปรับสภาพนี่ยังไม่ได้ทำการปรับสภาพใดๆไม่ได้เก็บงานใดๆเลยนะทำการแค่ล้างน้ำเปล่าให้พี่ๆเลยนะแล้วก็ผมก็มารีวิวนะครับตรงนี้ได้เป็น soft touch นะครับด้านบนตรงนี้คอนโซลก็เป็น soft touch นุ่มๆแบบนี้นะดีไซน์นะครับเป็นแบบ สีเทาๆแบบนี้นะตรงนี้นะเส้นดีไซน์มาสวยหรูนะคอนโซลสภาพดีนะครับวิทยุมีมาครบนะฮะถ้าเป็นรุ่น 6 ตัว G คันนี้จะไม่มีกล้องหลังมาให้นะครับคันนี้เบรกมือก็เป็น manual อยู่นะครับเป็น manual นะครับเดี๋ยวพามาดูด้านนี้นะที่เก็บของจะมี power outlet นะครับแล้วก็ AUX USB ตรงนี้นะสายเสียบ USB ชาร์จแบตได้นะครับตรงนี้นะด้านตรงนี้นะครับที่เก็บของนะครับก็จะมี book service ให้นะมีสำเนาให้ด้วยนะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์เรามีชุดโอนเล่มให้พร้อมทุกคันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับได้ปุ่ม push start มาแล้วนะ push start ตรงนี้ก็สามารถวางเก็บของได้นะครับรอๆแบบนี้นะเดี๋ยวพามาดูด้านบนหลังคากันนะครับ หลังคานะครับดูได้เลยสภาพสวยกริบๆเรายังไม่ได้ทำการเก็บงานนะคันนี้เจ้าของมือเดียวด้วยนะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับตรวจสอบที่มาที่ไปได้เข้าศูนย์ maintenance ตลอดนะครับไม่ต้องห่วงคันนี้สภาพสวย หลุดเข้ามาได้ยังไงนะไมล์แค่ 25,000นะครับ นี่คันนี้นะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับเดิมๆดูได้หมดทุกจุดนะครับประตูเดิมๆหมดนะครับนี่ ซอกประตูเดิมๆนะครับแผงประตูอยู่ในสภาพดีนะครับมี central lock ให้นะกระจกไฟฟ้าแล้วปรับพับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับราคาน่าจับจองมากนะครับเดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะเบาะหนัง3หมอนสภาพสวยๆแบบนี้นะครับภายในนี่ดูสะอาดสะอ้านมากนะมีแอร์หลังมาให้ครบๆนะครับคันนี้ไม่ต้องเก็บงานเยอะนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าคันนี้สภาพสวยนะครับดูแผงประตูนะครับประตูนะครับเดิมๆนะครับให้ดูได้หมดเลยนะเหมือนพี่ๆมาดูที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะ ตัดสินใจได้จากคลิปนี้เลยนะจองก่อนนะครับคันนี้มีสิทธิ์ก่อนนะครับล้อมงล้อแม็กด้านหลังนะครับ นี่ สภาพสวยมีมาดิสเบรกหน้าหลังมีมาครบแล้วนะครับคันนี้ไฟด้านท้ายไม่มีรอยแตกนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับนี่โลโก้โตโยต้าโคโรล่าอัลติสมีมาครบๆนะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับมีมาแล้วก็เป็นกระจกไร้ฝ้านะสำหรับโตโยต้าเดิมๆทุกบานนะเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดู นี่ด้านท้ายนะครับ สภาพสวยนะครับ ดูที่เก็บของนะครับ ไมล์แค่20,000นะครับ ย้ำต้องไมล์แค่20,000นะครับ ด้านท้ายนะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คมีมาครบนะครับ ไม่มีโดนไม่มีดุ้งมาแน่นะ ไม่มีการโดนไม่มีการดุ้งมาแน่นะครับ หัวน็อตนะครับ สภาพดีนะนี่หัวน็อตเดิมๆนะไฟท้ายแท้ด้วยนะครับไทโคยโตะไม่มีการเปลี่ยนไฟท้ายมานะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นี่หัวน็อตสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านล่างนะ ด้านล่างก็จะรอมียางอะไหล่มาให้นะยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีมาครบนะครับ นี่นะคือแบบได้ไปน้องๆสภาพป้ายแดงนะ ราคาคันนี้ป้ายแดงอยู่ประมาณ 800,000 กว่า 8-9 แสนนะคันนี้ 8-9 แสนนะครับ นี่ ด้านบนนี้สภาพสวยนะครับ พร้อมใช้งานไม่มีการเคาะทำสีใดๆนะฝาท้ายเดิมๆนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ พร้อมใช้งานเดี๋ยวเราปิดให้ดูนะ ปิดได้เลยนะครับคันนี้ นี่ ปิดเลยฝั่งนี้เหมือนกันนะครับเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนแบบนี้นะครับรอยลักยิ้มไม่มีนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้แน่นอนนะครับผมกล้ารับประกันนะครับมือเปิดจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคันนี้ถือว่าใช้งานน้อยมากๆนะนี่ดูสภาพโดยรวมนะบอกเลยว่า แรกเข้าจริงๆนะครับแรกเข้าจริงๆนะเจ้าของเก่านี่ ใช้งานมาน้อยนะครับดูซอกประตูดูได้หมดนะครับหรือพี่ๆท่านไหนนะครับอยากมาดูรถจริงได้นะมาทดลองขับได้นะครับ นี่แผ่นเพจนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมๆนะครับไม่มีตัดต่อใดๆนะหัวน็อตสวยเดิมกิ๊บๆแบบนี้นะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ บอกได้เลยนะครับคันนี้สนใจติดต่อมาด่วนๆนะครับนี่ภายในด้านหลังสภาพสวยนะครับ ดูได้หมดนะครับล้อแม็ก4ล้อนะไม่มีรอยเบียดฟุตบาทสภาพดีนะกิ๊บๆแบบนี้นะครับด้านหน้าอยู่ในสภาพดีเหมือนกันรถแรกเข้านะครับเดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องกันต่อนะครับห้องเครื่องคันนี้สภาพเป็นไงแรกเข้านะครับนี่มาครับเรามาดูกันสภาพเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ 1,600 ซีซี125 แรงม้านะสภาพเครื่องยนต์แรกเข้านะครับยังไม่ทำการล้างไม่ทำการทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามาถ่ายให้พี่ๆดูก่อนนะน้องๆสภาพป้ายแดงแน่นอนไมล์แท้ 20,000 โลนะครับห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะผมสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่ไม่มีดังไม่มีควันไหลแน่นอนนะแบตเตอรี่ลูกใหม่ๆเดี๋ยวเอาไปใช้เลยนะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับดูแล service ให้ครบจบในที่เดียวเลยนะแก้มด้านซ้ายด้านขวาดูได้นะครับไม่มีการดุ้งนะครับสภาพเดิมๆนะครับพัดลมเดิมๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับดูได้นะครับ นี่เดิมๆหมดทุกจุดเลยนะครับคันนี้ซุ้มโช้คก็อยู่ในสภาพดีนะครับรอยซีลทางมะพร้าวตรงนี้เดิมๆนะครับไม่มีการตัดแต่งนะครับเม็ดอาร์คมีมาครบนะครับหัวน็อตด้านฝั่งนี้นะครับอยู่ในสภาพดีนี่ไม่มีขยับนะครับด้านซอกด้านนงด้านในดูได้หมดแผ่นกันความร้อนด้านบนนะครับอยู่ในสภาพดีนะฮะสวยกิ๊บๆใหม่ๆแบบนี้นะครับฝั่งนี้เหมือนกันนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับไม่เดิมๆนะครับไม่มีดุ้งนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยประแจขันแน่นอนนะครับแก้มเหมือนกันนะฝั่งนี้ซุ้มโช้คในสภาพดีนะดูได้เลยนะน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะครับด้านนี้นะครับคานไม่มีดุ้งไม่มีเบี้ยวไฟด้านหน้าเดิมๆนะครับไฟโคอิโตะนะครับไม่มีการเปลี่ยนนะรถสภาพเดิมๆทุกอย่างนะครับไม่มีการตัดแต่งหรือว่ากอไม้หรือทำอะไรเพิ่มเติมใดๆนะเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไมล์แค่ 25,000 โลนะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับติดต่อผมมาได้ที่เบอร์
1 170622690550 นะครับตอนนี้ไมล์25,000มีแค่คันนี้คันเดียวนะถ้าสนใจอย่า ชักช้านะครับรีบจองก่อนนะครับมีสิทธิ์ก่อนนะครับเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับไม่ยุ่งยากนะหรือโทรมาถามเอกสารการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดการผ่อนเพิ่มเติมได้นะครับอยากผ่อนกี่ปีสูงสุดได้7ปีเลยนะครับจัดได้นะครับดอกเบี้ยถูกเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นนะครับแถมรับประกันเครื่องเกียร์ไปด้วยนะครับ1ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินไปให้ด้วยนะครับ1ปี24ชั่วโมงนะครับพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินพี่ฟรีๆไปเลย1ปี24ชั่วโมงนะครับไม่ว่ารถพี่จะยางแตกน้ำมันหมดแบตเตอรี่หมดหรือว่าลืมกุญแจไว้ในรถ แจ้งเข้ามาได้เลยพร้อมช่วยเหลือ24ชั่วโมงนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่ๆบอกมาจาก YouTube ผมแถมทุกอย่างให้เลยแถมแบบคุ้มๆนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ 0622690550 นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยอย่าลืมติดต่อมานะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับเป็นรถรุ่นอะไรนะครับรอกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนมาให้ผมหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ